พร้อมหรือยังครับ
คุณหมอคะ ก่อนจะเล่าเคสเมื่อวานแนะนำตัวเองอีกที
ครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวกันนะครับ อาจไม่หล่อเหมือนณเดชน์แต่ก็ยากที่จะปฏิเสธนะครับ ผมหมอพัฒน์นะครับ ศุภโชคเนื้ออ่อน เป็นแพทย์แผนจีนนะครับ เปิดคลินิกฝังเข็มที่จังหวัดอุบลนะครับ ใครอยู่ใกล้หรือละแวกใกล้เคียงก็มาใช้บริการได้ครับ
โอ้ยคลิปที่แล้วมีคนถามว่าคุณหมอไปเรียนศาสตร์จากไหนมา
อ๋อ ไปเรียนศาสตร์แพทย์แผนจีนใช่ไหมครับ ตอนแรก ตอนแรกเริ่มเลยครับ ก็คือไม่ได้มีความรู้ด้านแพทย์จีนหรอก ขึ้นชื่อว่าแพทย์จีนก็คือต้องเรียนภาษาจีน ผมก็ลูกคนบ้านเฮานี่แหละไม่บ่ฮู้หรอกภาษาจีน
จ้ะ
แล้วก็ไปเรียนเอาใหม่ครับ ก็คือคิดว่า ตอนไปเรียนตอนอายุประมาณ30นะ ผมไปเรียนแพทย์ตอน30จบตอน35แล้วก็ไปฝึกงานที่เฉิงตูครับ ประเทศจีนอีกปีหนึ่ง ก็ถึงกลับมาเป็นหมอที่บ้านเราครับ อ่า
คุณหมออยากให้เล่าเคสเมื่อวานสดๆร้อนๆ
อืมคลิปเมื่อวานอันนี้อยากเล่าให้ฟังเลยครับ ใครที่มีปัญหาที่ว่าอยู่ดีๆ แล้วขาอ่อนแรง แขนอ่อนแรง ขาอ่อนแรงยกขาไม่ขึ้น เหมือนเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก ตั้งแต่ขาลงไปเนี่ยครับ อันนี้เขามาเล่าให้ฟังเลย เขาชื่อเสกเขาชื่อเสกคนนี้ชื่อเสกผมถามดู ก็คือถามเข้ามาตอนแรกเขามาก็คือแบบ
อายุยังน้อยอยู่
อายุ30ต้นๆครับ
โอ
มาตอ้นแรกก็คือ ถ้ามีคนหามผมว่าน่าจะหามมาได้เลยนะ เพราะว่าโจมมาเลยครับเขาเรียกบ้านเฮาเอินโจมเนาะ
จ้ะพยุง
แบกขี้กระแลมาเลยใช่ครับ
เออ
เดินมาไม่มีแรงก็เลยถามว่าเป็นอะไรมาเขาบอกเป็นได้2 วันเอง แขนขาไม่มีแรงยกขาไม่ขึ้นครับ ผมก็แปลกใจว่าอายุน้อย แต่มันก็เป็น ก็เลยทำการตรวจรักษาเขาครับ แพทย์จีนเขาจะดีอย่างหนึ่งครับ คือเขาจะตรวจวินิจฉัยก่อนรักษานะครับเขาก็จะไม่ถามนู่นถามนี่หรอกเขาก็จะตรวจเลย จาก วินิจฉัยแพทย์แผนจีนครับ ด้วยหลัก5อย่างนั่นแหละ ตรวจชีพจร แล้วก็ตรวจดูลิ้นนะครับ อันเนี้ยเราสามารถมาปรึกษาก่อนได้ครับ ตรวจก่อนยังไม่รักษาก็ได้ แพทย์จีนเขาก็จะพอรู้ล่วงหน้าอยู่ครับ แล้วก็มันเหมือนเขาจะได้มาเนาะมีคนแนะนำเขาอย่างเงี้ยครับ เหมือนมีคนรู้จักแนะนำว่ามานี่มาหาหมอโชคแล้วมันดีขึ้นเขาก็เลยมา พอมาถึงผมก็ไม่ยากเลยครับ ก็พาเขารักษาเลย ฝังเข็ม ที่นี่จะมีการฝังเข็มไม่มีครอบแก้วนะครับ มีฝังเข็มอย่างเดียว แล้วก็ดูแลเขาฝังเข็มอยู่ทิ้งเข็มไว้20นาทีครับ ก็กระตุ้นตามจุดลมปราณที่เขาเป็น ที่ผมตรวจดูก็คือเขาจะเป็นเกี่ยวกับไขสันหลังครับ ไขสันหลังมันช้ำหรือว่ามันอักเสบพวกนี้ขามันจะไม่มีแรงเข่าจะอ่อนยกไม่ขึ้น เหมือนผีอำเนาะผมว่าอารมณ์เหมือนผีอำยกขาไม่ขึ้นเลย พอรักษาไปประมาณ20นาทีถอดเข็ม แล้ว อุ้ยตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะยกขาได้นะ พอคิดไว้แล้วแหละว่า ไปหลายที่แล้วมันไม่ยกได้สักที แต่เมื่อวานเนี่ยยกขึ้นเลยครับ ยกขาขึ้นข้างซ้าย ข้างขวาแล้วก็ให้ยกพร้อมกัน อันนี้ก็ยกขึ้นเลย ผมก็แอบแบบดีใจนิดๆนะว่าเขามารักษาแล้วเขาดีขึ้นนะครับ
ถือว่าเข้ามาเร็วแหละมาเร็วด้วย
อ่า อ่าฮะ แล้วเมียเขายังพูดเลยว่า ตะกี้ยกบ่ได้ได้นี่ มานี่ บ่พอ20นาที ยกได้แล้ว
อืม
ก็เลยลองให้เขาเดินดูครับ จากที่ต้องใช้ไม้ค้ำจักแร้พอเดินดูคราวเนี้ย ก็เริ่มก้าวได้ เริ่มก้าวได้ วันนี้ก็จะเขาเรียกว่า ติดตามต่อครับก็เพิ่งรักษาไป ครั้งเดียว รักษาจะเป็นคอร์ส3วันครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน6ครั้ง เขาก็น่าจะกลับไปทำงานได้ปกติแล้ว
อืม6ครั้งถือว่าโอ้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย อาจารย์คุณหมอคะบอกเพจบอกเพจหน่อยเผื่อมีใครอยากจะติดตามชมวิดีโอที่อาจารย์ทำไว้ที่คุณหมอทำไว้
ครับ อ๋อ อ๋อ ได้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับฟังจนจบ ก็คือในเพจผมมีการติดตามก็คือใน Facebook นะครับ ก็พิมพ์ว่าคลินิกฝังเข็มศุภโชคนะครับ มันก็จะขึ้นแล้วเราก็กดติดตามได้เลยครับ
อ่ะ
ในนั้นก็จะมีทั้งเกร็ดความรู้แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะลงเคสโรคไว้เยอะเลย
ค่ะ
เคสมีหมดเลยครับโรคสมองโรค ปวดเส้น เบาหวานความดันพวกเนี้ยก็มีรักษาหมดเลยไล่ดูแล้วก็มดลูกอะไรพวกเนี้ยรักษาหมดเลยครับ
ไปไล่ดู อ่ะ
สวยงามลดความอ้วนพวกเนี้ย
อ๋อลดความอ้วนด้วยสวยงามด้วยเดี๋ยวพ่อใหญ่โรเจอร์หายแล้วมาลดความอ้วน
ได้ <laughs> ได้เลยครับ
<laughs> แต่พ่อใหญ่โรเจอร์ต้องปิดปากไม่ให้กินเยอะ
อ่า
<laughs> คุณหมอคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้เล่าคลิปหน้าใหม่
อ๋อ
<laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะคลิปนี้
อ๋อได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ